เงินให้ 5,000 บาทกับกลุ่มของเรารุ่น7ให้น้องๆนักศึกษาเยาวชนที่ไม่มีทุนมาอบรมตรงนี้นะคะ แล้วก็มีพี่หมูรู้จักรู้สึกเป็นอาจารย์หมูแล้วก็อีกหนึ่งท่านพี่สมชายด้วยนะคะขอเรียนเชิญหน้าเวทีด้วยค่ะ
เอียงเลยครับเอียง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 นิดหนึ่งนะจะได้ยืนครบ
ซ้อนๆกันนะครับ
เอียงซ้อนๆกันนะครับเอียงซ้อนๆกันครับ
ทำเหมือนนางสาวไทยนะ
จำได้ไม่หมดเลยนะท่านประธานเยอะเหลือเกินเอาเดี๋ยวหนูเอาให้รายงานตัวเดี๋ยวหนูเอาไม้ให้แล้วกันเนาะ ก็จะเริ่มจากท่านประธานเลยหรือเปล่าคะแถวนะคะเริ่มจากท่านประธานเลยนะคะ
เริ่มเลยครับ เพราะประธานเองนี่ รู้จักกันเมื่อเช้าก็พบแล้ว ผมดร.ดำเนินยาสวงเป็นประธานรุ่น7ครับ
ได้นะ
ไล่จากหัวเลย
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากรองต้นเลยก็ได้นะคะ
โอ้ใช้ความหล่อเลยใช่ไหมเนี่ย
หนูก็ใช้ความสวยเหมือนกัน
ครับผมร้อยเอกศิริเทพแจ่มนะครับ มาจากศูนย์สงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีนะครับก็มารุ่น7นี้นะครับก็ขอขอบคุณน้องๆทุกท่าน ครับผม
ค่ะดิฉันนะคะอนัญญพรพุ่มพีนะคะมาจากชลบุรีนะคะเป็นโฆษกประจำรุ่น7ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ครับผม รองประธานต้นรุ่นที่7นะครับจากบางบัวทองนะครับ1มนุษย์1ทุนนะครับขอบคุณครับเท่าเทียมกันครับ
ผมพันเอกพิเศษสุพรรณเดชวัฒนชัย อดีตนายทหารหน่วยรบพิเศษพลร่มลพบุรีครับเป็นรุ่นที่7ครับขอบคุณครับ
ดิฉันนะคะ สมคำสิริพัฒนาภาหนึ่งมนุษย์หนึ่งทุนเหมือนกันค่ะมาจากสายไหมค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ผมวินเทวิพัฒน์เจริญหรือหมอวินชี้ชัดนะฮะ
สวัสดีค่ะผู้นำ
นักพยากรณ์นะครับ ครับผมขอบคุณนะครับผม
สวัสดีค่ะผู้นำการพัฒนาประชาธิปไตยรุ่น 8 ทุกท่านนะคะดิฉันพิญญาภาเลอบัสหรือว่าวางนะคะ เป็นรองประธานนะคะฝ่ายบัญชีการเงินค่ะของรุ่น 7 ค่ะยินดีนะคะ
ยืมเงินได้ แสดงว่ายืมเงินได้
ผมปรีชาแสงวิทย์จากบางบัวทองนนทบุรี อยู่ในกลุ่มวิชาการครับขอบคุณครับ
ฉันนางนวรัตน์นางสาวนวรัตน์ไตรศรีค่ะ กระดิ่งนิมิตค่ะรามอินทราค่ะ รุ่น7นะคะ
สวัสดีครับนักรบประชาธิปไตยที่เคารพรักทุกท่านครับผมจ่าสิบเอกพิเศษชาติชายเขียวอดีตอยู่หน่วยรบพิเศษรุ่น7ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันละออพัชรบุรพาคนรุ่น7ค่ะ มาช่วยงานวันนี้ ยินดีค่ะยินดีที่รู้จักรุ่น8
ลำปาง
ครับสวัสดีครับผมประเสริฐกิจพ่อฟูนะฮะ เป็นพี่เลี้ยงกลุ่ม6นะฮะมาจากเขตธนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครครับ
สวัสดีครับผมบัญชาพิมโพนะเป็นผู้ที่รักชาติรักประชาธิปไตยอยู่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีครับ
น้ำท่วม
อยู่กลุ่ม2เป็นพี่เลี้ยงกลุ่ม2ครับ
ดิฉันสุริยาสารวาสนะคะก็รักประชาธิปไตยค่ะก็เลยมาร่วมด้วยค่ะเพราะรักประชาธิปไตย
อืม
สวัสดีค่ะดิฉันนะคะวราพรเลิศวัชระจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เชียงใหม่เจ้า
รุ่น7นะคะกลุ่ม4นะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมสมชายฝั่งชนเจ็ดครับมาจากนครศรีธรรมราชครับ
สวัสดีครับผมสมชายศรีเพิ่มนะครับมาจากนครศรีธรรมราช
ไปด้านหน้าเลยครับไม่เห็น
ดิฉันนะคะพัชรินทร์พิวเวชศักดิ์ค่ะ พรรคประชาธิปไตยเช่นกัน
หน้าเลยครับพี่
สวัสดีครับผมอุกฤษเกกนานะครับรุ่น7ครับ
พี่หน้าเลย
ครับสวัสดีครับ ผมวิทยาเกศสุวรรณมาจากพิจิตรนะครับยินดีครับกับสมาชิกรุ่นที่8ครับผม
ไปข้างหน้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อสุภัทราวงศ์พยัคฆ์นะคะ หรือชื่อเล่นว่าชื่อต๋อมแต้มเป็นเลขานุการของรุ่นนะคะ แล้วก็มีเลขาอีกท่านหนึ่งพอดีไม่ได้มาชื่อน้องหญิงนะคะ น่ารักน่ารักของเรานะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
พร้อม เรียบร้อย